ดูดีกว่าทำอะไรกัน สวัสดีครับ
ครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ต่อสายไฟหน่อย ย้ำสายไฟมา
<laughs> โอ้ยทำไมปลั๊กใหม่สวยจังอ่ะ อ๋
ก็ลูกค้าเขาหามาให้
อ เหตุเกิดจากกระจกมันปลดไม่ลงก็เลยมาหาพี่ทอนแล้วก็ไหนๆก็มาแล้ว ก็เลย
แถม
ทำสายไฟซะเลย กลายเป็นสายไฟซิ่ง ทำยากไหม
ก็ไม่ยาก เด็กๆ
อัปเดตหน่อยครับตอนนี้ที่อู่ทำอะไรอยู่บ้างครับ
นู่นไงโลตัสนู่นน่ะกำลังติดเครื่องยังไม่ติดเลย
โลตัสกำลังติดเครื่องอยู่ยังไม่ติด อะไรวะ
ยังไม่ติดเลยติดยังไม่ได้เลยเนี่ย
มันเป็นเครื่องอะไรทำไมเครื่องมันแปลกๆปกติมันต้องเป็น 2ZZ ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่มันอีโวล่ามันเครื่องไอ้ เครื่อง 2GR
2GR เครื่องเดียวกับไอ้แคมรี่อะดิ
V ใช่ V6 3500 Supercharge คันนี้
V6 3500 Supercharge แต่อยู่ในตัวเล็กคือ Elite
ไม่ใช่ไอ้นี่อีโวล่าคันนี้
แต่ก็คันเท่ากันไหมพี่หนอน
ใหญ่กว่า
โอ้ใหญ่กว่าหน่อย ก็คือลูกค้ามีปัญหาเรื่องสตาร์ทไม่ติดใช่ไหม
เครื่องพัง
เครื่องพังเลยเหรอ
เปลี่ยนเครื่องใหม่
<laughs> นี่เปลี่ยนเครื่องกันยันโลตัสแล้วเหรอ
เก็บหมดอ่ะ
เอ้ย เอาแล้วงานแข่งไอ ใกล้ๆนี้คือทำอะไรมั่ง
มันแข็งเลยช่างเขากำลังประกอบเครื่องอยู่ช่างโต
เอาคันไหนไปสีอะไร
น้องลิซ่าของพี่โอ
อ๋อน้องลิซ่าไป
น้องลิซ่าไปไอ้ดูร้าน
น้องลิซ่าคือคันไหนวะ
ไปทำท่อยังไม่มา
อ๋อคือคันที่ผมขโมยเบาะไปใช้ตอนนั้นปะ
โชคใช่
ไม่ได้อยู่ในนี้ ประกอบเครื่องใหม่เลยเหรอแล้วก็วิ่งวันที่1
ใช่วันที่หนึ่ง
นี่ก็เหลืออีกประมาณ 5-6 วันเองดิ
ใช่
โห ด่วนสุดๆ
เราจะไปนู่นไปนี่ไง
นี่ ข้อเหวี่ยงอยู่นี่ สูตรนี้เลยวิ่งบุรีรัมย์ กับสร้างโตะ งานในอู่เพียบๆครับ อัปเดตมา คุยกับคนขับดีกว่าคนขับเอาสเต็ปไหนดีครับ
คันไหนฮะ
คันนี้
อ๋อคันนี้วิ่ง Endurance ฮะสเต็ป
กี่ม้าดีรอบนี้
Endurance โอ้สัก
250 ตัวไป
แหมวิ่งกับใคร250ตัว <laughs> ใครจะวิ่งด้วย
เอ้ย รอบที่แล้วคุณวิ่งอ่ะกี่ม้า
ไอ้รถคันขาวอะ
ไม่ใช่สิ Endurance ปีที่แล้วอะ
อ๋อ Endurance ก็อยู่ประมาณสัก150ประมาณนี้ครับรถมันอยู่ประมาณ
แล้วปีนี้เอาเพิ่มไหมหรือว่าก็
ประมาณนี้แหละครับผมว่า
กำลังดี
ใช่มันไม่โหนมันไม่โหมากไป
หมายถึงว่าเครื่องมันกำลังแบบว่าทนเหนียวเหนียวใช่ไหม
150 กำลังดี วิ่งได้เรื่อยๆฮะใช่ฮะ มันสามารถสู้เขาได้ด้วยแล้วก็แบบไม่ได้แบบว่าช้าไป แล้วก็แบบ
เอ้ยแต่ ปีเนี้ยดูอากาศจะอุ่นกว่า ปีที่แล้วว่ะเพราะปีที่แล้วมันหนาวมากเลยนะใช่ปะ
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะปีนี้มันวิ่งไวเพราะว่าปีที่แล้วเราวิ่งธันวาเลยไง
อ่าใช่ใช่ใช่มันหนาวมาก
ปีนี้เรามาวิ่งกันยา
เออ
กันยามันก็ยังไม่ใช่หน้าหนาวไง
อ่า
อาจจะเป็นแบบช่วงฝนด้วยอาจจะมีแดดด้วยอะไรเงี้ย
อย่างนี้ก็ต้องเซ็ตเครื่องให้แบบทนความร้อนได้แบบสุดๆก็ต้องลดมาไหม
ใช่ ม้าก็ผมว่าใกล้เคียงเดิมอ่ะที่เคยทำว่ามันโอเคอยู่ วิ่งได้เรื่อยๆเพราะว่า
อืม
ดูอย่างจริงๆถ้าอากาศมันประมาณนี้ผมว่ามันก็วิ่งได้ปกติมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นวิ่งตลอดรับลมตลอด
แล้วนักขับอ่ะ นักขับไม่ตายเหรอร้อนตายปะ
ไม่ตายหรอกโหขับแป๊บเดียว
<laughs> แป๊บเดียวเลยอะหมายถึงคนละกี่ชั่วโมง
<laughs> ถ้าเต็มที่ก็คนละชั่วโมงนิดๆแหละผมว่าครับ
คนละชั่วโมงนิดๆแล้วก็สับกัน
ใช่ใช่
แต่วันนี้วิ่ง endurance กี่ชั่วโมง
จะมีจะมีวิ่ง200นาที ช่วงวันเสาร์แล้วก็400นาทีช่วงวันอาทิตย์เขาจะแบ่งกันแต่ว่า
อ๋อ
ถ้า2นาทีก็ตกประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆ3ชั่วโมงนิด
อ๋อยังไม่ได้เป็น endurance แบบ25ชั่วโมงใช่ไหมอ๋อมันพอไหวสบาย
ใช่ใช่ คือปีนี้เขาจะซอยย่อยออกมาก็คือที่จะวิ่งตอนอาทิตย์หน้าเนี่ยจะแบ่งวันเสาร์200นาทีแล้วก็วันอาทิตย์400นาที
ๆอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็จะไปวิ่งอีกทีตอนช่วงธันวา ปลายปีเลย
ก็คืออันนั้นคือจัดเต็มเลย
แต่ว่าก็ประมาณ12ชั่วโมงครับปลายปีประมาณ12ชั่วโมงก็จะยาวกว่าแต่ก็ไม่เท่ากับปีที่แล้วปีที่แล้วทีเดียว25อะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นงี้นี่เอง
ใช่
แล้วตอนนี้ ก็คือรอประกอบเครื่องคันนี้อยู่ถูกปะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
ก็เนี่ยครับของก็อยู่ตรงนี้
ของเพียบ
ใช่อยู่ตรงนี้แหละก็ ซื้อออกมาดู ความเรียบร้อยว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้มันเครื่อง sprint race มาก่อน
Sprint race คือ time attack ถูกปะ
เครื่อง ก็ที่วิ่ง
ผมใจถูกปะ
คล้ายๆทำไม่แหลกอะแต่ก็ที่วิ่งทั่วไปอะที่วิ่งแข่งก็ใครได้ที่หนึ่งก็คือชนะก็เขาเรียกว่า sprint race อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ที่วิ่งงาน Super Turbo เป็นรุ่น 10.5 เป็นรุ่น
อ๋อ
SZ 10.5ก็ไอ้กำลังอัดไม่เกิน
โอเค
10.5
โอเคโอเค
ก็คือจะเอาตัวนี้แหละแล้วก็มาเช็คดูกะว่าจะตัวนี้เราวิ่งเพราะว่า รุ่นที่เราลงมันก็เป็นรุ่นเดิมแหละเป็นรุ่น 10.5 แต่ว่าเอามาวิ่งในรูปแบบเป็น Endurance
อ๋อ
ใช่
เป็นรุ่นเดิมแต่ว่าวิ่งเวลานานขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับอย่างตอนนั้นอะวิ่งประมาณนั่นแหละ10 12 13รอบที่เราแข่งเป็น sprint race
อ่ะ
แต่พอมาเป็นรูปแบบ Endurance ก็จะวิ่ง3ชั่วโมง6ชั่วโมง10ชั่วโมงแล้ว
โอเค
จะเป็นอย่างนี้แทนใช่
เข้าใจ ก็ต้องทำรถ ต้องทำเครื่องในอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันใช้งานกันคนละรูปแบบถูกไหม
ใช่ครับก็อาจจะ step เครื่องอะถ้าเกิดเป็นในรถ รุ่นเนี้ยผมว่า step เครื่องประมาณเนี้ยก็สามารถวิ่งได้แล้วอาจจะเปลี่ยนแค่พวกน้ำมันหรือการจูนใหม่อะไรให้มันแบบเหมาะสมกับ
โอ้
endurance
อย่างนี้คนเล่น NZ แล้วแบบเฮ้ยผมอยากได้แบบ Endurance แบบเหนียวๆแต่150 160ตัวก็สบายไปเลยดิถูกป่ะ
ใช่ฮะมันก็
ก็มาทำได้
ใช่เพราะว่าอันนี้ก็มัน step ง่าย
เฮ้ยเด้อแต่ไม่ง่ายซะด้วยเออ
ๆนี่ขิงไปแล้วหนึ่ง
เออแล้วสองคันเนี้ยสองคันเนี้ย
ครับ
สองคันนี้คือทำอะไร
คันนี้ผมคันนี้เพิ่งมาผมก็ไม่แน่ใจทำอะไรเหมือนกันแต่คันนี้ก็คือวิ่งงานPT วิ่ง PT เหมือนกัน
ล่าสุดปะใช่ปะ
ใช่ใช่คันนี้วิ่ง PT
อืม
เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น Group N
กรุ๊ปเอ็น
ใช่ Group N ก็ จะคล้ายๆกับ ถ้าเป็นอีกรายการหนึ่งจะเป็น 4.5 Group N ก็คล้ายๆกันแต่ว่า
เออ
Group N เขาจะไม่จำกัดกำลังอัด แต่เขาจะจำกัด
อ๋อ ปากปะ
อย่างอื่นแทนใช่ ส่วนลิ้นเนี่ยก็เป็นลิ้นเดิม ลิ้น SZ เดิม
โอเค
แล้วก็ head กับ head เดิมท่อไอดีเดิม คล้ายๆกับตัวนู้นเลย
อ๋อ
คล้ายๆกับไออีกคล้ายๆกับอีกรายการหนึ่งไง มันเหมือนกับว่าเป็นรถ one make ที่อัปเกรดสามารถอัปเกรดขึ้นมาได้หน่อย
อืมแบบปล่อยฟรีสไตล์จาก
ซึ่ง
one make มานิดนึง
ใช่ คือจาก one make เมื่อก่อนก็คือต้องเดิมทุกอย่างกล่องเกิ่งทุกอย่างเดิม
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้กล่อง เปลี่ยนใหม่ได้ สายไฟทำใหม่ได้
อ๋อ
เครื่องข้างในก็สามารถ modify ได้
โอ้เออ
แต่ภายนอกอาจจะเป็นที่ head เนี่ยทำไม่ได้ ท่อดีต้องเป็นท่อดีเดิม ไอ้ปากทางเข้าเนี่ยลิ้นก็ต้องเป็นลิ้นเดิม แล้วก็หม้อกรองก็ต้องมีคงรูปแบบเดิม
อ๋อ โอเค
ทางเข้าของอากาศ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่เขาก็จะบีบอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณอาจจะโมได้จริงแต่ว่าภายนอกอ่ะ มันอาจจะไม่เอื้อ ที่ภายในที่เราทำขึ้นมา
เครื่องมันจะรับไหวว่างั้นเถอะอ๋อ
ใช่ บางทีเราอาจจะบอกว่า เอ้ย ข้างในทำเต็มที่นะ แต่สุดท้ายมันก็มาโดนบีบด้านนอก ไม่ว่าจะเป็นลิ้นท่อไอดี ทางเข้าหม้อกรองก็โดนบีบใช่ไหมล่ะ เพราะว่าถอดหม้อกรองไม่ได้ ใส่กรองเปลือยไม่ได้ header ก็เป็น head เดิม มันก็ระบายไม่ทันใช่
ข้อจำกัดหลายๆอย่างมันก็ยังไม่ฟูล
ใช่
เข้าใจเข้าใจเฮ้ยคุณพาอัปเดตงานในอู่ดิคันนี้เสร็จแล้วคันนี้เสร็จแล้วคันนี้ทำอะไร
อันนี้ ทำ เป็นเครื่องเดิมแหละแต่ว่าไอตัวเดิมมันเป็น 4A Supercharge
เออ
4AG Supercharge แล้วก็กะว่าจะทำใหม่เป็น 4A Turbo แทนจะวาง Turbo แล้วก็เปลี่ยนกล่องใส่เป็นกล่องแม็ก
โอ้ เทอร์โบเป็นกล่อง
ใช่
ใส่แม็ก
จะตัว Supercharge อาจจะ ผมว่ามันทำยาก
ไม่โดนใจเจ้าของอะไรอย่างงี้
ใช่เดี๋ยวทำเป็นเทอร์โบ
เออแล้วเห็นพี่ธรพูดถึงคันนู้นก็คือ เอามาทำ เครื่องใหม่ฮะวางเครื่องใหม่
ใช่ครับก็เป็นเครื่องเดิมแต่ว่าเครื่อง ที่ มันมาเนี่ยมันเครื่องในมันพังมันมีปัญหาร่องแหวนมันแตก
อ๋อ
ก็
ร่องแหวนแตกเลยเหรอเฮ้ยแล้วร่องแหวนแตกนี่มันเกิดจากอะไรได้มั่งเนี่ย
ใช่ก็เลย ก็อาจจะเกิดได้หลายอย่าง แต่ถ้าเกิดให้สันนิษฐานก็ที่ ร่องแหวนมันแตกได้เพราะว่าคันนี้มันเป็น supercharge เราเป็น supercharge มันเหมือนมันมีอาการเหมือน boost มันไหล
อ๋อบูทไหล
ใช่คล้ายๆเทอร์โบอะ
พอบูทไหลปุ๊บพวกแหวนพวกอะไรอย่างงี้ก็เรียบร้อยหมด
ลูกเลิกมันรับไม่ได้ร่องแหวนมันก็แตกเพราะว่าอันนี้มันเป็น supercharge จากโรงงาน
supercharge จากโรงงานแล้วพอบูทไหลไม่ได้
เครื่องมันก็เป็นเครื่องจากโรงงานเดิมๆคือเขาก็จำกัดว่าแค่นี้แต่มันเหมือนกับว่าอาจจะท่ออากาศอะไรต่างๆที่ไปคุมไอตัว
standard
wastegate มันเหมือนว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำให้อาจจะ boost เกินไป ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น นี่แหละ boost เกินทำให้เครื่องมันมีปัญหา
อ๋อ
ก็เลย ยกลงมาแล้วก็เปลี่ยนท่อนตรงเข้าไป 2GR คันนี้ของยาง supercharge Lotus Evora
อ๋อ เฮ้ย นี่นะครับภายในของตัวโลตัสมันก็จะประมาณนี้แหละเอ้ยเผามันก็เหมือน2 Z เหมือนกันนะ
เห็นแล้วลำบากมันก็ เหมือนก็มันเครือเดียวกันอ่ะก็เหมือนไอโลตัสไอตัวเล็กอ่ะพวกอีลิทอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น 2Z ใช่ไหมแต่นี่ตัวใหญ่ก็จะเป็น
เลยยกหัวเลยเนาะ อ๋อ
2GR 2GR ก็เป็นของโตโยต้าเนี่ยแหละ V6
เนี่ยแล้วเฟรมมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็เป็น
เออเฟรมเป็นตะลู
อะรู้ทั้งคันเลยไอ้พวกนี้
แม่งเหมือนรถ Formula Student เหมือนกันนะถ้าพูดตามความจริงอ่ะ
มันเหมือนทำมาแข่งโดยเฉพาะไอ้พวกนี้นะ
แล้วโคตรเบาเลยดูแต่ละอย่าง
เบาแต่แม่งทำมาไม่สนใจคนซ่อมอ่ะ
<laughs> ไม่สนใจคนซ่อมคือไงครับคือคุณต้องยกทั้งอันออกมาเพื่อที่จะเข้าไป service มันอันนี้ผมเข้าใจถูกปะ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะแต่คือเขาก็แต่อย่างอีโวล่าช่องมันใหญ่อยู่มันก็ยังพอ maintenance ง่ายแต่ว่าถ้าจะ maintenance ใหญ่มันก็ต้องแบบถอด
ก็ต้องถอด
กระดองออกไหม
โอ้โหเฮียเปลี่ยนปีกนกทีนะมึง
แต่ถอดกระดองออกมันก็ดูโล่งอ่ะแต่จังหวะจะถอดออกมาได้ก็ต้องใช้เวลาหน่อย
รู้เรื่อง โอ้โหแต่ภายในแม่งสวยเหมือนกันนะ
ใช่
อ่ะแล้วปาเจโร่
ผมไปเจโร่เนี่ยยังถามพ่อเลยรุ่น
รุ่นลึกใช่
ลึกเกินอันนี้ลึก
อ่ะแล้วคันนี้
อันนี้เหรอ
เซริก้า
อันนี้เพิ่งมาผมก็ยังไม่แน่ใจทำ ไอทำอะไรไปบ้าง
3S ใช่ป่ะใช่
ใช่
3S ป่ะ
ใช่ครับเดิมๆครับ
3S ตัวฝาขาว อ่ะแล้วรถคุณทำอะไรเนี่ยคันนู้น
อ๋อรถนี้ ก็ เหมือนว่าถอดของไป ใส่คันนู้นคันนี้ก็ ย้ายของกลับมาอะไรเงี้ยพอดีมันช่วงแบบว่ากระทันหันเนี่ยว่า
<laughs> อ๋อยืม
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็
อ๋อ
ยืมเดี๋ยวดึงของคันนี้ไปก่อนแล้วก็ แข่งเสร็จแล้วก็กลับเข้ามา
อ๋อแล้วรถใช้งานคุณปกติทำอะไรคันนู้น
แล้วรถของพ่อ ท่อขาด
ท่อขาด
แรงมาหน่อย
ไม่แต่ว่าอู่โตโยต้าแต่ว่าขับเบนซ์
ขั บเบนซ์เครื่องโตต้าไงคันนี้
อ๋อ โอเค UZ ใช่
UZ
UZ Family
คนอะไรขับท่อขาดท่อแตก
<laughs> เรื่องของอู่อ่ะแล้วรถคุณดีกว่าเออหลายๆคนอาจจะถามแบบนี่คันนู้นครับ92ตัวทูโน่ยังไงครับยังไงครับ
เออ โอ้ ครับ ก็นี่แหละยังไม่มีเวลาทำ ก็ผมก็
ต้นปีนะเห็นไหม
กะว่าก็อยากเห็นแหละ
เหลืออีกเหลืออะไรบ้างอีกเนี่ย
คือมันก็ไม่เหลืออะไรมากเหลือผมทำเรือสายไฟอ่ะไอชุดสายไฟผมก็ทำเกือบเสร็จแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่ทำต่อ
ไปทำรถลูกค้าต่อ
ใช่เพราะว่า ตอนแรกที่ผมเอามา เพื่อจะยกคลัตช์ใหม่เพราะว่าคลัตช์มันหมด
อ่า
เสร็จแล้วพอคลัตช์มันหมดก็เลยเอ๊ะไหนๆก็รื้อแล้ว แล้วก็มีกล่องแม็กเหลืออยู่อันนึง
ก็เลยทำกล่องแม็กซะเลย
ก็เลยอยาก ได้กล่องแม็กก็เลย
อ๋อ
รื้อสายไฟทำ พอได้เริ่มทำพอสักพักพอเหมือนใกล้ๆแล้วก็ติดคันนู้นคันนี้ก็เลยเดี๋ยว
อ๋อ
ค่อยว่ากันอะไรอย่างงี้
เอาเป็นว่าติดงานลูกค้าแล้วก็เอางานลูกค้าก่อนเพราะจริงๆก็ไม่เหลืออะไรใช่ป่ะเหลือแค่วายสายนิดหน่อย
ใช่ คือถ้าเครื่องอ่ะมันก็จบแล้วล่ะเครื่องเกียร์เพราะตอนนี้มัน
อ๋อเออประกอบไปแล้วดีกว่าเพราะตอนนั้น
ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผมมายังโล่งๆอยู่
แล้วก็เหลือแค่วายสายเข้าไป
อ่า
วายเสร็จแล้วก็จูนแล้วก็ขับได้แล้วล่ะ
โอเคโอเค ก็คิดว่าน่าจะกลางปีได้ไหมกลางปีหน้า
น่าจะได้นะ
เอ้ยน่าจะได้
น่าจะได้น่าจะได้
หลายๆคนแบบพี่คันนี้โอ้อยากเห็นมากเลย
นู่นก็ได้นะคันนั้นก็92อะไรวินน่ะคันนั้นน่ะ
ไม่ได้มันสองไม่ใช่สองแซ่ๆนะ
เอา
เอ้สองแซ่ๆนะ
โอ้ยนี่ก็ พอแบบว่าใกล้เคียงไงแบบปีเดียวกันเนี่ยนี่ก็เลวินเหมือนกันเลยเนี่ยทรงลักษณะเดียวกันของแท้เหมือนกันเลย
อ๋อ ทรงเหมือนกัน
ใช่สองประตูข้างในภายในมันไม่ต่างกันเลยต่างกันแค่ตรงไฟหน้าแหละ
เออ แต่ว่าคันนี้เสร็จก่อนแน่นอนเพราะรถลูกค้า
ใช่ ใช่
<laughs> ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากดูคันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอัปเดตกัน นะครับว่ามันเป็นไงตอนนี้ก็เครื่องไปอยู่ไหนแล้วเครื่องอยู่นู่นเนาะ
ใช่ เครื่องนี่ก็เนี่ยห่ออยู่ในเนี่ย แล้วก็พวกของอย่างนี้
นี่เครื่องอยู่นี่รอประกอบทำ
ยังไม่ได้ประกอบเป็นตัว
ฝากอู่นิดนึงปะ ก่อนปิดคลิป
ก็ ฝากอู่Torntoนะฮะก็ ทำเกี่ยวกับโตโยต้าเป็นหลักนะ
ครับ
ทั้ง modify ทั้ง service ถ้าใครสนใจก็ ทักผมก็ได้ทักพ่อก็ได้ครับนี่จะ
โอเค ได้ครับเดี๋ยวผม
ทิ้งเบอร์ไว้ทิ้ง Facebook ไว้
ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้
ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดแล้วเหรอ เฮ้ย กว่าจะติดนี่ใช้เวลา นานเหมือนกันนะครับเนี่ยอ๋อนี่เครื่องตัวเก่าเขาเหรอ
ใช่ฮะ
โอเคฝากไว้แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปไปแล้วฮะสวัสดีครับ